กันก็ขอเรียนเชิญกันนำรถเครื่องเสียงต่างๆนะครับในวันนี้นะครับกับการที่เราจะร่วมในการแห่แหนนะครับ องค์พระป่าสามัคคีและพระป่าแห่งความดีนั้นนะครับเข้าสู่วัดโลเข้เข้าสู่เนื้อนาบุญของวัดโลเข้กันนะครับในวันนี้กันนะครับได้เวลาแล้วก็นะครับหันหน้าขึ้นสู่ตะวันออกกันในช่วงนี้กันได้เลยนะครับท่านใดมีรถท่านใดไม่มีรถต่างๆจะขึ้นคันไหนก็เตรียมตัวกันนะครับส่วนท่านใดที่นะครับคุมทางด้านของนะครับ พุ่มเงินพุ่มทองนะครับพุ่มหัวใจนั้นก็กลางค่ำกลางคืนนั้นนะครับก็ดูให้ดีกันนิดนึงนะครับรถก็จะช้ากันนะครับเดี๋ยวจะปลิวกันนะครับก็ฝากกันเอาไว้ว่ากลางค่ำกลางคืนนะครับเราอาจจะมองไม่เห็นกันได้นะครับพุ่มเงินพุ่มทองตรงนี้ทุกบาททุกสตางค์นั้นนะครับทางด้านของเจ้าภาพนั้นไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับยินดีน้อมนำขึ้นสู่ทางด้านของวัดโลเข้ครับจากวัตถุประสงค์ที่ทางท่านเจ้าภาพนะคุณบุญเกิดคุณอาลีดำขำท่านได้ตั้งใจไว้นะครับว่าการทำงานทุกปีนั้นนะครับท่านจะทำเพื่อสังคมเพื่อชุมชนเพื่อพวกเราเพื่อหมู่บ้านเพื่อวัดโลเข้ของเรากันในการที่ท่านนั้นได้ตั้งใจในการทำนะครับท่านจะเสียมากเสียน้อยนะแต่ท่านที่ท่านแต่สิ่งที่ท่านได้นั้นก็คือกำลังใจคือบุญคือกุศลของท่านนะครับกับครอบครัวของคุณบุญเกิดคุณอาลีนะครับดำขำนะครับก็เรียนเชิญกันนะครับก็ สักครู่หนึ่งนะครับก็ เรียนเชิญกันนะครับรถทุกคันนะครับหันหน้าขึ้นสู่ตะวันออกกันนะครับเตรียมตัวกันนะครับ
ในช่วงนี้ทุกท่านทุกท่านครับ ทุกท่านในโยกกันสักหนึ่งช่วงกันแล้วกันเนาะ
นะครับ ก็ทีมงานต่างๆนะก็เตรียมตัวกันได้เลยช่วงนี้นะครับ ก็ 19:35 นาทีแล้วนะครับ 19:39 นาทีนะเราก็จะได้เริ่มขบวนกันนะครับออกจากจุดของกองบริการแห่งนี้นะครับกับทางด้านของคณะของนะครับคุณบุญเกิดคุณอาลีดำขำนะครับซึ่งในช่วงนี้ท่านสทธงชัยทับตอบนะท่านก็เป็นนะครับ สมาชิกนะครับสภาเทศบาลตำบลหลักห้าและผู้นำหมู่บ้านท่านก็ร่วมให้เกียรติในขบวนนี้นะครับท่านก็ดำรงตำแหน่งหลายตำแหน่งนะครับแล้วก็ท่านก็เป็นประธานสหกรณ์ด้วยนะครับท่านที่รู้เองว่าเป็นสมาชิกสหกรณ์กลุ่ม3นะครับก็มีประชุมกันวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ 9 นาฬิกาที่วัดโลเข้ตเตรียมเงินกันไปด้วยนะครับในการชำระค่าชำระกิจต่างๆสมุดเงินกู้สมุดเงินฝากต่างๆก็จัดเตรียมไปนะครับสำหรับท่านที่เป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรบ้านแพ้วกลุ่ม3นะครับชี้แจงกันนะครับ นะครับท่านสทใจบอกขึ้นรถกันได้แล้วนะครับรถท่านใดที่อยากจะไปร่วมขบวนนะครับก็ขึ้นรถกันได้เลยในช่วงนี้นะครับและเราก็ไปร่วมในการอนุโมทนากับกองการกุศลกันซึ่งปีที่แล้วนั้นนะครับถ้าจำยอดไม่ผิดนั้นรวมๆจะ 80,000 บาทนะสำหรับปีที่แล้วนะครับ
เอามาอ้อมตำๆหน่อยตำ
นะครับจากปีที่แล้วก็ได้เกือบจะ 80,000 บาทนะครับปีนี้เดี๋ยวเราไปนับยอดกันบนสลากการเปลี่ยนกันนะครับใครที่ดูแลทางด้านของพุ่มผ้าป่าตรงนี้ก็นะครับขับช้าๆนะไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบกันไปกันเป็นขบวนกันนะครับไปกันเป็นขบวนกันแล้วเดี๋ยวเราก็ไปร่วมในการอนุโมทนาบุญอนุโมทนากุศลกันนะครับกับสิ่งต่างๆที่กำเนิดเกิดขึ้นบนสายทานศรัทธานะครับอย่างคำกล่าวที่ว่านะครับทุกคนที่เราทำนั้นคือความศรัทธาสิ่งที่เราแสวงหาก็คือบุญคือกุศลทั้งนั้นนะครับทุกคนแสวงหาซึ่งบุญซึ่งกุศลซึ่งความสุขกันนะครับก็ร่วมกันวันนี้นะครับร่วมกันวันนี้นะครับกระทงต่างๆนะครับก็ร่วมในการทำกันร่วมในการสืบทอดกันนะประเพณีดีๆตรงนี้ให้อยู่คู่กันเป็นมรดกโลกกันนะครับ นะครับรถทุกคันนั้นที่ไปขบวนนี้ขอให้เปิดไฟนะครับหาหมากันไปด้วยนะครับเราจะได้รู้รถในขบวนกัน นะครับรถที่มาร่วมขบวนในวันนี้นะเปิดไฟพาหมากกันไปด้วยนะครับ รถที่อยู่นอกขบวนนั้นเขาจะได้รู้เขาจะได้ทราบกันนะครับว่านะครับเราเป็นรถในขบวนของพระป่าวันเพ็ญกลางเดือน 12พระป่าแห่งความดีพระป่าแห่งความสามัคคีกันนะครับก็เรียนเชิญกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปอนุโมทนา ที่ศาลาการเปรียญ2ชั้นที่วัดโรงเข้ของเรากันนะครับ โดยพระป่าการเปลี่ยนโดยศาลาการเปลี่ยนนั้นนะครับก็ยุคก็สมัยของนะครับคุณอรรถพลคุณชนะนาทองนิ่ม ท่านก็เป็นประธานกฐินนะครับและท่านก็ร่วมในการจัดทอดผ้าป่าสามัคคีกันนะครับ
ไม่ถ่ายไปถ่ายใครไม่รู้